ครับผมสวัสดีครับโอ๊คครับผม
ครับผมชูหลุนนะครับ
ครับผมเคนทูนะครับ
เจมส์ครับ
ผมโอมนะครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานเนาะกับ Y Capital
ใช่นี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มาร่วมงานนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
ก็ขอบคุณทาง FEED มากๆใช่ คือเราเคยไปสัมภาษณ์สื่อของ FEED มาหนึ่งครั้ง แล้วทาง FEED ก็แบบให้โอกาสเราว่าถ้าเกิดมีงานเนี่ยซึ่งหลายเดือนแล้วเนาะ
ใช่
ตั้งแต่เราเราเดบิวต์แรกๆเลยนะครับเขาให้โอกาสเราในการมางานในวันนี้เขาบอกว่าน้องๆมาเล่นนะเดี๋ยวพี่จัดงานขอบคุณ FEED มากๆครับ
ครับ
เอ่อซิงเกิลแรกของเราปล่อยไปประมาณประมาณประมาณสองเดือน
สองเดือน
กว่าๆครับ ใช่ใช่
นี่เป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกของเราใช่ไหม
อ๋อไม่ครับ
จริงที่เป็น stage ที่หลาย stage อะครับแต่กับ FEED เนี่ยครั้งแรกเลย
ในวันนี้เรื่องเราร้องเพลงสามเพลงเนาะ
ใช่ครับ
มีวิธีการเลือกเพลงมายังไงเขาเลย
ก็ก็อย่างเพลงแรกของเรานะครับก็เป็นเพลงเดบิวต์ของเราชื่อเพลงว่าชั่วโมงพิเศษนะครับหรือ timetolove นะครับเพลงที่สองนี่ก็เป็นเพลงดึมๆของคุณเจฟซาเตอร์ครับแล้วก็เพลงที่สามเป็นเพลงต้องชอบแค่ไหนของพิเซลเป็นเอ่อพี่สาวของพวกเราเป็นค่ายเดียวกับพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
อย่างวันนี้เนาะคะของ T-Pop กับซีรีส์วายเนอะอย่างตอนนี้ T-Pop กำลังโอ้โห โตเลยเราก็เป็นน้องใหม่เป็นยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆเคนก็จริงๆเคนเคยเล่นซีรีส์ยาวเหมือนกันนะครับซีรีส์วายแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มาเวทีนี้ในฐานะใหม่ฐานะของศิลปิน T-Pop วง PrimeTime นะครับก็รู้สึกว่าดีวงการการแสดงของพวกเราเนี่ยเริ่มเติบโตเพิ่มขึ้นทั้งซีรีส์ทั้ง T-Pop นะครับก็ยินดีมากๆครับขอให้ดังมากขึ้นทุกวงการเลยครับ
แล้วมีน้องที่เราแบบว่า
คุณชอบไอดอล
โอ้แน่นอนแน่นอน
จริง
ไล่ไป
ไล่ไล่กลับ
ไล่กลับมา
เริ่มเริ่มเริ่มที่พี่ไทยก่อนเนี่ย
เอาได้
ขอให้ไล่มา
เดี๋ยวหมดนะ ถ้าเกิดเริ่มหลัง
ก็จริงๆผมอยากขึ้น stage กับพี่เพรเซลครับผม
เขาวงไหนใช่ไหม
พี่ป๊อปใช่ ใช่ครับผม
ผมอยากขึ้นกับเอ่อ PERSES ครับผม
โอ้
เจอกันผ่านๆนะครับผมใช่
ของเคนจริงๆก็เหมือนโอมแล้วจริงๆกับพี่พี่ PERSES เหมือนกันครับใช่
ครับผมอยากร่วมงานกับ PROXIE ครับคือเราเจอเจอกันตามงานบ่อยแล้ว แต่เรายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงาน
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็คงจะดีครับ
ผมก็คล้ายกันครับผม PROXIE เป็นค่ายที่เอ้ยวงที่ผมชื่นชอบ ผมเนี่ยอยากร่วมงานกับพี่พีพี
อ่า
เหลาหน่อยเหลาหน่อยเหลาหน่อย
เคยแล้วนี่
แดนเซอร์มาก่อนกับพี่พีพีแล้วก็อยากแบบวันนี้เราได้แบบเป็นศิลปินแล้วเราอยากขึ้นเวทีกับพี่พีพีในฐานะศิลปินบ้าง
เพราะว่าเรารวมเลยนะ
แต่ก็ T-Pop เหมือนกันแล้วก็ซีรีส์วายด้วย
และต่อจากนี้เราเลยซิงเกิลแรกเราไปแล้วเรามีแผนอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เพลงสองเพลงสองใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกันอยู่กับซิงเกิลสองของพวกเรานะครับเอ่อปีนี้แน่นอนครับปีนี้แน่นอน
ได้ฟังแน่นอน
ใช่ครับเร็วๆนี้ครับ
เตรียมไว้ถึงขั้นขั้นไหนละ
อันนี้อยู่อยู่ใน process แบบเริ่มต้นมาแล้วครับ
ใช่
เรียกได้ว่า ใกล้
แล้วอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เอออุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ถ้ามันก็ spoil ได้แล้ว แนวไหนยังไงบ้าง
ก็จะเป็นเป็นแนวเป็นแนวป๊อปเอ่อ อาจจะไม่เร็วมากเท่ากับเพลงเดบิวต์ของพวกเราครับก็ออก
ฟังง่ายขึ้นนะ
ฟังง่ายขึ้นน่ารักสดใส
เออได้เห็นมุมมองใหม่ๆของพวกเราเพราะเพลงแรกเราแบบว่ามีตึงๆเท่ๆใช่ไหมครับเพลงนี้จะแบบว่าเห็นความน่ารักมากขึ้น
ใช่ครับ สนุกสนานมากขึ้น
แต่พวกเรา PrimeTime ใช่
สีสันมากขึ้นด้วยไหม
อะไรนะครับ
สีสันมากขึ้นด้วยไหม
อ่า
สีสัน
จะ
ก็อาจจะสื่อสารมากขึ้น
อาจจะอาจจะ
สีสันสีสันใช่
ใช่
ความเป็นตัวเรามากขึ้น
ใช่
มอง feedback ของซิงเกิลแรกเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย ได้แบบว่าติดตามดูไหมเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ยอดวิวล่าสุดอยู่ที่ประมาณสามแสน
อ๋อ
ก็แล้วก็ พวกเราก็รู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่ออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่ามีคนรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆใช่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราออกงานนะครับแล้วก็ยอดวิวก็ค่อยๆขยับตามไปเรื่อยๆอะไรอย่าง
แต่ก็เพิ่มขึ้น
ใช่ใช่
นี้เหมือนกันก็ ก็ดีใจเนาะพวกเราก็
ดีใจ
เกินคาด
พยายามแบบทำออกมาเพื่อเพื่อสิ่งนี้
งั้นเรา งั้นเรามีนะเราอ้อนแฟนหน่อยว่าขอล้านอยู่มีอะไรพิเศษทำ
เออ
ไหน น้องน้องเจมส์อ้อนน้องเจมส์อ้อนเลยน้องเจมส์อ้อนเร็ว
อะไรนะครับอ้อนแฟนคลับเหรอครับ
อ้อนชาว
ใช่
อ้อนหน่อย
Anytime หน่อย
ขอสักล้านวิวเร็วมาเร็ว
สวัสดีครับชาวชาว Anytime ผมเจมส์สุดหล่ออบอุ่นนะครับ
สุดหล่อจอมแก่นนี่เห็นเลย
อ่า ก็อยากจะฝากพวกเรา PrimeTime นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับพวกเราก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์นะครับ เป็นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก
ครับผม
กำลัง จะโตนะครับผมใช่
เติบโตเติบโต
แล้วก็ฝาก ซิงเกิลสองของเราด้วยนะครับ จะมาเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
อ่า อ่า
ดีจ้าขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณนะ